I'm a fucking crazy shit.
เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Snake Rival เจ้างูยักษ์เขมือบเอาชีวิตรอดกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับในวันนี้นี่ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการใช้เงินในการซื้อเจ้างูตัวใหม่กันอีกแล้วนะ นั่นก็คือเจ้างูตัวนี้ Nightmare เจ้างูม้าปีศาจแห่งฝันร้ายนั่นเองนะครับผมน่าสนใจกันเลยทีเดียว มาแล้วเพื่อนเจ้า Nightmare อุ้ยเจ้าม้าแห่งฝันร้ายอุ้ยระดับสีทองกันเลยทีเดียว มาดูการตกแต่งเจ้าตัวนี้กันเลยดีกว่า นี่สีสันก็เป็นม้าสีแดงก็ได้ด้วย เดี๋ยวเราจะใช้สีแบบว่าสีเดิมของเจ้านี่ไปก่อนละกันนะมีหลากหลายชิ้นส่วนจริงๆ มีปีกอะไรแบบนี้กันด้วย เริ่มมาเราจะยังไม่ตกแต่งอะไรนะนำไปสู้แบบตัวล้นๆก่อนละกัน นี่โหมดโกลัสเหมือนเดิมจัดไป เอาลูกไฟไปด้วย มาแล้วเพื่อนโหมดโกลัสนี่เจ้าม้าแห่งฝันร้ายครับผมเราจะยิงตัวไหนกันดีเอ่ย เจ้าม้าพ่นไฟ อย่าตายซะเถอะเฮือไปละหนึ่งศพ ทองเป็นของฉัน อันดับ4ดูสิ เดี๋ยวเราก็อุ้ยขโมยครับผม <laughs> ทองอุ้ยนี่แน่ดักหน้า ตายไปซะเถอะ เห็นความเก่งกาจของฉันหรือยังล่ะ เอาละเป็นอันดับ2ครับผม ตอนนี้พลังพิเศษอุ้ยดูตัวของมันสิ แม่เป็นแบบว่า เข็มขัดอะไรเต็มตัวไปหมด ดูครับผม เพื่อการที่ให้เราตัวโต แล้วก็รอดัก ใครกันดีเอ่ย นี่ ดักคนนี้อุ้ยมันดูทองของเรา อุ้ยน่าแค้นจริงๆไอตัวนี้นี่มันเก็บความสามารถพิเศษไว้ใช้ เอาละตอนนี้ มีก้อนทองอยู่ตรงนี้อีก โอ้โหโอ้โห มาเราจะเป็นเจ้าหัวขโมย ด้านบน <laughs> โคตรเดือด เฮ้ยความสามารถพิเศษ ตอนนี้ ขอสังหารแกเถอะ อย่าเรียบร้อย แล้วก็ทองเป็นของฉัน ตัวไม่ใหญ่แต่ก็เก็บทองได้เยอะเฮ้อ เป็นไงปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยโอ้ มีตัวจะมาขโมย ตัวเข้ามาใจเย็นอุ้ยด้านซ้าย เฮ้ยตรงนี้ มีทองให้เราเก็บอีกปึ๊บปึ๊บความสามารถพิเศษ เก็บไปก่อนเอ้ยเอาดีเป็นผี นั่นแหละเป็นผีเสร็จปุ๊บขโมยได้ครับผม มาอุ้ยมีคนตายอีก ผีจอมขโมย แม่เจ้าม้าแห่งฝันร้ายว้าย เพลินเกินอุ้ยเกิดใหม่ อันดับ7ละเพื่อน เดี๋ยวเราก็อุ้ยโอ้ยมันชนอะไรวะเนี่ย แกบ้าหรือเปล่า ชนกำแพงตายครับผมเฮ้ย อย่าเอาแต่ว่าคนอื่นเดี๋ยวเราก็ชน <laughs> อุ้ยตัวโคตรใหญ่ เฮ้ยใหญ่อะไรขนาดนี้อุ้ยเอาละเจ้าม้าเฮ้ย กินแบบเขมือบเยอะแยะ โดนลูกไฟยิงโอ้โหตรงนี้ตายอย่างเดือด ใจเย็นเพื่อนความสามารถพิเศษเฮ้ย แม่เหล็กดูด ขโมยทองขโมยแอปเปิ้ล ปึ๊ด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 เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพื่อนเฮ้ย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  มาดักหน้ามันเอาตาย ไม่น่าเลยเหลือเวลาอีกไม่กี่วิเฮ้ยเป็นอันดับ2แล้วจ้า ยังไง โอ้โหหมดเวลานี่อันดับ2สุดยอดไปเลยเพื่อนด่านนี้นี่ไม่เคยอันดับสูงแม่เพิ่งเคยอันดับ2สักทีเอาละสำหรับตอนนี้ได้เวลาในการตกแต่งเดี๋ยวเราจะทำการใส่ขาเข้าไปก่อนตามด้วยซี่โครงแล้วก็เป็นอานนะครับผม จากนั้นใส่เกราะหลังติดปีกเข้าไปตรงนี้ด้วยเพิ่มซี่โครงเข้าไปอีกนิดนึงดีกว่านี่ตรงนี้ จะได้มีกระดูกใช้ได้เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนสีให้กลายเป็นม้าสีแดงสีแดงผสมสลับกับสีทองครับผมมาแล้วจ้าเจ้าม้าฝันร้ายตัวแดงเถือก Battle Royale นี่ลูกไฟเหมือนเดิมมาแล้วเพื่อนเจ้าม้าแห่งฝันร้ายโอ้ตัวแดงจริงๆถึงเวลาสังหารเฮือ โอ้ฉันขอตัวโตๆอุ้ยเป็นไงเฮ้ยงอกอะไรออกมาเยอะโคตรเท่ครับผม นี่เจ้าม้า ตัวแดงแบบนี้เหมือนม้าฝันร้ายจากนรก <laughs> ตายไปแล้วอีกตัวหนึ่ง double kill แม่เหล็กดูด เจ้างูตัวนี้ขอแย่งอาหารนะผมปึ๊ดปึ๊ดปรืดฉันจะต้องตัวโตกว่าทุกคน เฮ้ยเฮ้ย เป็นไงปึ๊บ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 โอเคอยู่ในวงไว้ก่อน อุ้ยมีตัวสู้กัน <laughs> ส่วนเราก็เป็นผู้กินผู้เขมือบ เป็นไงเจ้าม้าสุดโหดสุดแกร่งเหลือคนประมาณ25เจ้าฉลาม อุ้ยตัวนี้ฉลามหรือเปล่าน่าจะใช่เอื้อ ว้าย ลาวามันหลอมรวม แม่เกือบละลาย โอเค อุ้ยตรงนี้ไม่มีใครกินงั้นฉันขอเขมือบละกัน งับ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  เดี๋ยวเราก็รีบเติบโตกันดีกว่า เหลือประมาณ13ชีวิตที่อยู่ในวงอุ้ยตายไปอีกหนึ่ง เฮ้ย ค่อยๆค่อยๆเพื่อนเฮ้ยชนเราอีก เอ้ย อู้ใจเย็นอุ้ยตายกลายเป็นกล้วย อันตรายเกินไม่อยากจะไปกิน แต่ว่าเจ้าม้าของเรานี่สีแบบสวยงามจริงๆเลยนะเนี่ย ว่าไหมทุกคน โอเคตอนนี้ขึ้นด้านบนดีกว่าอุ้ย ได้เวลาเขมือบ ฉลามดำ แม่จะมาสู้หรือเปล่าวิวงให้เราแบบว่าลงไปทางซ้ายล่าง เฮ้ย เดี๋ยวเราก็ จะต้องเก็บพลังพิเศษนะผม อุ้ย แม่ค่อนข้างจะเลื้อยยากนะครับเจ้าหมาแห่งฝันร้ายเขมือบเขมือบมีตัวตายกันอีก ขึ้นด้านบน ตอนนี้ชิวๆครับผมเหลือ3คน น่าจะเอาตัวรอดได้เดี๋ยวคราวหน้าเราจะเอาแบบซี่โครงเยอะๆ เฮ้ยนี่มันปีศาจเหมือนกันโอ้โห เจ้างูปีศาจปะทะกันครับผม แม่ของมันเป็นอะไรนะกระทูรูหรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวเราก็ ระวังหางมันนะผมอย่า <laughs> งับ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  เจ้าม้ากินแอปเปิลตัวเรานี่อาจจะยาวที่สุดเพราะฉะนั้นเราก็จะมีชีวิตรอดท่ามกลางลาวาได้ยาวนานที่สุดนะ โอเคอย่าเพิ่งรีบตายครับผม ระหว่างนี้ก็ต้องกินแอปเปิลประทังชีวิตเอาไว้ นั่นแหละงับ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  ระวังเพื่อนมันจะพยายามบีบเรา เฮ้ยฟรึบกลายเป็นผีจะไปกลัวอะไรจริงไหม เป็นผีนี่ออกไปนอกลาวาได้ไหมนะ ได้อยู่ครับผม เฮ้ยแล้วก็กลับเข้ามา ตอนนี้ลาวาเริ่มลามครับผม เฮ้ยพุ่งๆเล็กน้อย ไม่มีใครยอมใคร ใครจะตายก่อนกันเอ่ยเดี๋ยวต้องมาดูกันนะเพื่อน วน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  ตอนนี้แอปเปิล งับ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  วงแบบว่าโคตรจะเล็ก จะไม่รอดนะเพื่อน <laughs> กำลังจะแบบว่าอุ้ยมีตายไปอีกหนึ่งตัว โอ้โหโอ้โห เจ้าปลาไหลปะทะเจ้าม้าแห่งฝันร้ายครับผม ตอนนี้ถึงเวลาแบบว่า แม่ สุดท้ายกันแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวเราก็รักษาชีวิตความสามารถพิเศษ แม่เหล็กดูดอีกแล้วจ้า เอาละใช้พลังแม่เหล็กดูดแอปเปิล เพื่อแบบว่ารักษาชีวิตปั๊บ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  ตัวของฉันอย่างยาว อุ้ยอู้ทำอะไรทำอะไร <laughs> ชนะครับผมเล่นได้ดีจริงๆเจ้าม้าตัวนี้เดี๋ยวคราวนี้เราจะลองตกแต่งแบบว่าไม่เอาขาละกัน เป็นม้าโครงกระดูกอุ้ยถ้าเป็นม้าโครงกระดูกก็จะหน้าตาแบบนี้ครับผมโครงกระดูกสลับกับปีกละกันนะถ้าเปลี่ยนเป็นสีม่วงอุ้ยโคตรม้าปีศาจเลยเพื่อนเราก็ไปออกลุยกันเลยดีกว่า classic mode ละกันเพื่อนเอาละเจ้าม้าม่วงแห่งฝันร้ายของเราเริ่มมา ดูดแอปเปิ้ล รึบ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  เดี๋ยวเราจะต้องรีบให้ตัวโคตรโตครับผม ความสามารถเฮ้ยพิเศษตรงนี้มีอีก เดี๋ยวใช้แม่เหล็กเสร็จปุ๊บเราก็เก็บต่อเลยละกันนะ เอาละเปลี่ยนเป็นผีครับผมทุกคนชอบสีไหนกันบ้างลองคอมเมนต์บอกพี่กันนะแม่สำหรับพี่นี่สีแดงน่าจะเป็นที่สุดความสามารถพิเศษอุ้ยคนไทยดีหว่า เฮ้ยมีการแย่งกันเกิดขึ้นว้า งับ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  แม่เหล็กของเราเฮ้ยตัวเล็ก ว้ายตัวเล็กมายุ่งจะมาแทรกให้เราตายครับผมตอนนี้เจ้าม้าปีศาจของเราแต้มประมาณ 1,300 เฮ้ยลูกไฟโอ้โห มีตัวแบบว่า พ่นไฟใส่เราน่าโมโหจริงๆเลยนะนี่มันงูอะไรเอ่ยงูวัวครับผมโอ้โหลายโคตรสยองแต่หน้าตานี่อย่างน่ารักเฮ้ยความสามารถแม่เหล็กดูดอีกแล้วจ้า นี่แหละช่วยให้เราโตครับผม บรึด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  เฮ้ย ทำไมมันเยอะจริงๆไอ้พวกนี้ อย่ามายุ่ง แม่จะวิ่งไปทางไหนก็อันตรายไปหมด โอ้ยอุ้ยมีตัวชนเราครับผมรู้สึกเหมือนมีอะไรมาสะกิด <laughs> เอาละเอ้ยเก็บความสามารถ แม่เหล็กอีก แต้ม 4,000 ต้องมาแล้วจ้า <laughs> งับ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  โอ้ยงูใหญ่งูใหญ่ ระวังด้วยเพื่อน จะวิ่งไปทางนั้น โอ้ยตอนนี้แม่ 3,800 โอ้ยโอ้ยโอ้ยต้องหนีก่อน เฮ้ยมันยิงหัวเรา ไอ้งูแดงตัวนี้ สงสัยอยากจะตาย แกต้องตายสมใจแน่นอน ตอนนี้เรากำลังค่อยๆบีบมัน นี่ค่อยๆล้อมครับผมเอาให้มันแบบว่าไปไม่เป็น นี่แกกำลังฝันร้าย <laughs> จะไปไหนละเพื่อนอุ้ยได้แต่ขดตัวผม ตอนนี้นี่เดี๋ยวเราก็ มาเก็บพลังพิเศษตรงนี้ เรียบร้อยมันตายไปแล้ว ขอกิน <laughs> เอาละโอ้โหแม่เหล็กอีก ครั้งนี้นี่เก็บได้แม่เหล็กรัวๆตัวของเราก็เลยโคตรจะโตเอาละสังหารเหยื่อ เจ้าหมาปีศาจงับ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  7,600 แต้มครับผม นี่ลูกไฟอีก ตัวไหนอยากจะมาลุยก็มาเลยนะเดี๋ยวเจอเราพ่นนะผมเจ้าหมาปีศาจพ่นไฟบุ้ง อุ้ยเจ้างูเขียวโดนเราพ่นไฟไปนิดหนึ่งอย่าเพิ่งแค้นกันเลยนะอันดับ4แล้วจ้า เฮ้ยเอ้าผิดทางโอ้โหจะขึ้นไม่ ยตายครับผม โอ้โห ไม่น่าเลย เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับเจ้างูม้าแห่งฝันร้ายตัวนี้ น่าจะถูกใจหลายๆคนเลยนะการตกแต่งตัวละครก็บอกเลยชิ้นส่วนนี่โคตรเท่ครับผมสำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผมอยากจะเห็นว่าคราวหน้าเราจะใช้เจ้าม้าตัวไหนอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะไว้จะมาต่อให้ดูกันถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีรีบมาต่อตอนหน้ากันอีกนะทุกคนสำหรับในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ